สำหรับ อี พี สุดท้ายนะคะ ในการที่เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการหาค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องค่ะ เชื่อว่านะคะนักเรียนคงจะฝึกฝนและทำโจทย์มามากพอสมควรนะคะ และอีกหนึ่งแบบฝึกหัดที่น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะ ที่จะลองให้เรานะคะมาช่วยกันหาคำตอบนั่นก็คือ ถ้ากำหนดตัวแปร x ค่ะ เป็นจำนวนรถยนต์ที่มาใช้บริการล้างรถที่สถานีบริการแห่งหนึ่งนะคะ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะคะ ซึ่งจะมีการแจกแจงความน่าจะเป็นดังตารางนี้นะคะ แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือว่า เอ๊ะ ถ้ากำหนดให้ฟังก์ชันของ ux เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ค่ะ เป็นจำนวนเงินที่สถานีบริการต้องจ่ายแก่พนักงานล้างรถนะคะ ซึ่งมีหน่วยเป็น สิบ บาทนะคะ อยากทราบว่าค่าคาดหมายของจำนวนเงินที่พนักงานล้างรถจะได้รับจากการทำงานนี้มีค่าเท่ากับเท่าใดนะคะ นักเรียนลองคำนวณหาคำตอบของข้อนี้ด้วยตนเองก่อนนะคะ แล้วมาตรวจสอบกันว่าเราเข้าใจตรงกันและมีคำตอบที่ถูกต้องหรือยังค่ะ จากโจทย์ดังกล่าวนะคะ ตัวแปร x ในที่นี้เป็นจำนวนรถยนต์นะคะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการคือค่าคาดหมายของจำนวนเงินที่พนักงานล้างรถจะได้รับ หากนักเรียนใช้ตัวแปร x ในที่นี้กำหนดเป็นตัวแปรสุ่มแล้วนะคะ จะกลายเป็นว่าตัวแปรสุ่ม x และนักเรียนนำไปคูณกับความน่าจะเป็น p ผลรวมที่ได้นะคะ ค่าคาดหมายที่ได้จะกลายเป็นโดยเฉลี่ยหรือค่าคาดหมายของจำนวนรถยนต์ที่มาใช้บริการนะคะ แต่จากที่โจทย์กำหนดเนี่ย โจ- โจทย์ต้องการให้หาค่าคาดหมายของจำนวนเงินที่พนักงานล้างรถจะได้รับ ดังนั้นตัวแปรสุ่มของข้อนี้จะไม่ใช่ตัวแปร x แล้วนะคะ จะกลายเป็นที่อยู่ในรูปของ ux นั่นเองค่ะ จากโจทย์และการพิจารณาก่อนหน้านะคะ เราจึงกำหนดให้ตัวแปรสุ่ม ux คือจำนวนเงินที่สถานีบริการต้องจ่ายแก่พนักงานล้างรถนะคะ ซึ่งค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มแสดงได้ดังนี้ค่ะ หรือนักเรียนจะกำหนดตัวแปรสุ่ม x ตัวใหม่ก็ได้นะคะ แต่เพื่อไม่ให้สับสนนะคะ เราขอกำหนดให้ตัวแปรสุ่มอยู่ในรูปของ ux แทนนะคะ ซึ่งตารางที่โจทย์กำหนดคือ x คือจำนวนรถยนต์ที่มาใช้บริการนะคะ และมีค่าความน่าจะเป็นดังกล่าวนะคะ ซึ่ง เมื่อ u อยู่ในรูปของ สอง เอ็กซ์ ลบด้วยหนึ่ง เมื่อ x เท่ากับสี่ ค่าของ ux เท่ากับสี่ เลยมีค่าเท่ากับสองคูณสี่ได้แปดลบหนึ่งเลยได้เจ็ดนั่นเองนะคะ หรือเมื่อ x เท่ากับห้านะคะ u ของ x เท่ากับห้า คำนวณแล้วก็จะได้เก้านะคะ เราจึงคำนวณของค่า ux ก่อน นั่นคือจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายเมื่อมีจำนวนรถเข้ามาใช้บริการเป็น x นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะคำนวณหาค่าคาดหมายต่อนั่นเอง ซึ่งค่าคาดหมายในที่นี้เราก็จะนำค่าของ ux ซึ่งก็คือจำนวนเงินนั่นเองนะคะ คูณกับความน่าจะเป็นดังกล่าว ปรากฏว่านะคะ เมื่อ x เป็นสี่ ค่าของ ux เท่ากับสี่ คือเจ็ดนะคะ ดังนั้นผลคูณระหว่าง ux กับความน่าจะเป็นที่ x ก็จะมีค่าเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบสอง หรือเมื่อ u ของ x เท่ากับเก้า เราก็จะได้ออกมาเป็นเศษเก้าส่วนสิบสอง หรือเมื่อ x เท่ากับหก u ของ x เท่ากับหกได้สิบเอ็ด ผลคูณกับความน่าจะเป็นก็จะได้ดังตารางนี้นะคะ เมื่อนักเรียนคำนวณหาผลคูณระหว่าง u ของ x คูณกับความน่าจะเป็นเมื่อ x เท่ากับจำนวนค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าเฉลี่ยหรือค่าคาดหมายที่นักเรียนต้องการ ก็เกิดจากเรานำผลคูณทั้งหมดมารวมกันหรือหา summation ทั้งหมดนั่นเองนะคะ ลองคำนวณด้วยความรอบคอบนะคะว่าเอ๊ะผลคูณแต่ละคู่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วผลรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะเท่ากับจำนวนใด ถ้าเรียบร้อยแล้วไปตรวจสอบคำตอบได้เลยค่ะ จากที่เราจะต้องคำนวณหาค่าคาดหมายนะคะ ซึ่งจากตารางก่อนหน้า นักเรียนสามารถหาผลรวมของตัวเลขทั้งหมดได้เลยนะคะ อาจจะทำให้อยู่ในรูปทศนิยมก่อนก็ได้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนมีทั้ง สิบสอง หก และก็สี่ เราก็สามารถทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อนก็ได้ ซึ่งส่วนจะมีค่าเท่ากับ สิบสอง นั่นเองนะคะ ทำส่วนให้เท่ากันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยดูสังเกตดูซิว่า เอ๊ะ เศษแต่ละช่องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ผลรวมที่ได้จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งร้อยห้าสิบสองส่วนด้วยสิบสองนะคะ ซึ่งหมายความว่าค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มในข้อนี้จะมีค่าเท่ากับ สิบสองจุดหกเจ็ด แต่อย่าลืมว่าหน่วยคือ สิบ บาทนะคะ ดังนั้นค่าคาดหมายของจำนวนเงินที่พนักงานล้างรถจะได้รับจากการทำงานนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ด บาทนั่นเอง สำหรับในข้อถัดไปนั้นนะคะ นักเรียนลองอ่านโจทย์แล้วทำความเข้าใจให้ดีนะคะว่าเอ๊ะโจทย์กำหนดอะไรบ้างนะคะ แล้วปัญหาของข้อนี้เขาต้องการทราบว่า ในการเล่นเกมนี้ยุติธรรมกับผู้เล่นหรือไม่อย่างไร นะคะ ซึ่งจากโจทย์จะพบว่าในการเล่นเกมครั้งหนึ่งค่ะ มีการโยนลูกเต๋าที่เที่ยงตรงอยู่หนึ่งลูกนะคะ โดยกติกาอ่าอ่านกติกาให้ดีนะคะ หากลูกลูกเต๋าเนี่ยขึ้นแต้มคี่ แต้มคี่ได้แก่เลขอะไรบ้าง นั่นก็คือ หนึ่ง สาม และ ห้า นั่นเองนะคะ หากขึ้นแต้มคี่แล้วนะคะ ผู้เล่นจะต้องจ่ายเงินเป็นจำนวน ยี่สิบ เท่า อ่า ยี่สิบ เท่านะคะ ยี่สิบ เท่าของอะไร ยี่สิบ เท่าของแต้มที่ขึ้น หมายความว่าถ้าแต้มหนึ่ง ผู้เล่นจะต้องจ่าย ยี่สิบ คูณหนึ่ง นั่นก็คือ ยี่สิบ บาทนั่นเองนะคะ หรือถ้าหากลูกเต๋าขึ้นแต้ม สอง หรือสี่ สอง หรือสี่ นะคะ ผู้เล่นจะได้รับเงินเป็นจำนวนเท่ากับ สิบ เท่าของแต้มที่ขึ้น และในกรณีที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มอื่นๆ นอกจากนี้ค่ะ ผู้เล่นจะได้รับเงินเป็น สิบห้า เท่าของแต้มที่ขึ้นนะคะ จากโจทย์ที่กำหนดนักเรียนลองคำนวณให้ดีนะคะ ว่า เอ๊ะ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะว่าในการเล่นหนึ่งครั้งเนี่ย โยนหนึ่งลูกเต๋าไปหนึ่งลูกและเรียบร้อยแล้วค่ะ โอกาสที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไง นะคะ แล้วการได้ ทั้งได้รับหรือจะต้องจ่ายเงินเนี่ยของผู้เล่น ในครั้งนี้มีความยุติธรรมหรือไม่นะคะ ลองคำนวณดูค่ะ จากโจทย์ดังกล่าวนะคะ เราได้กำหนดให้ตัวแปรสุ่ม x คือจำนวนเงินที่ผู้เล่นจะได้รับในการเล่นเกมนะคะ ดังนั้นแต้มบนลูกเต๋าก็มีโอกาสเกิดตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก นั่นเองนะคะ ดังนั้นตัวแปรสุ่มของเราคืออะไรบ้างล่ะ จากกติกาบอกว่าถ้า ถ้าลูกเต๋าขึ้นแต้มเป็นเลขคี่นะคะ ผู้เล่นจะต้องจ่ายเงิน ยี่สิบ เท่าของแต้มนะคะ ดังนั้นเมื่อแต้มบนลูกเต๋าเกิดเป็น หนึ่ง สาม และ ห้า นะคะ หนึ่ง สาม และ ห้า ค่ะ ผู้เล่นจะต้องจ่ายเงิน ยี่สิบ เท่า นั่นก็คือลบ ยี่สิบ คูณด้วยจำนวนแต้มได้เลยนะคะ ในขณะเดียวกันกรณีที่แต้มเกิดขึ้นเป็น สอง หรือ สี่ นะคะ สอง หรือ สี่ ผู้เล่นจะได้รับ สิบ เท่าของแต้มนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นแต้มอื่นนั่นก็คือแต้มเป็น หก นะคะ ผู้เล่นจะได้รับเงินอยู่ สิบห้า เท่า อ่า สิบห้า เท่านะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นแต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือ หก นะคะ ความน่าจะเป็นของแต่ละตัวแปรสุ่มนั้นมีโอกาสเกิดเท่ากันนั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองนะคะ ในข้อนี้เรากำลังจะคำนวณหาค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม นะคะ เราจะคำนวณ นั่นหมายความว่านักเรียนก็จะต้องนำค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x คูณด้วยความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มนั้น นะคะ ดังนั้นเมื่อ x เท่ากับลบยี่สิบ ผลคูณที่ได้ก็จะออกมาเป็นลบยี่สิบส่วนด้วยหก ในขณะเดียวกันค่ะ เมื่อแต้มเป็นสอง ตัวแปรสุ่ม x เท่ากับยี่สิบนะคะ ผลคูณระหว่าง x กับความน่าจะเป็นก็จะได้เท่ากับเศษยี่สิบส่วนหกนะคะ และแต่ละตัวแปรสุ่มค่ะ เราคำนวณหาผลคูณดังกล่าวได้ดังตาราง นะคะ ค่าคาดหมายหรือค่าเฉลี่ยของตัวแปรสุ่มในข้อนี้ นักเรียนสามารถคำนวณหา ผลรวมทั้งหมด นั่นก็คือนำผลคูณทั้งหมดตั้งแต่ตารางแรกจนถึงช่องที่หก คอลัมน์ที่หกนะคะ summation รวมทั้งหมดค่ะ หาผลรวมทั้งหมดให้เรียบร้อยนะคะ ดังนั้นค่าคาดหมาย หรือโดยเฉลี่ยแล้วค่ะ จำนวนเงินที่ผู้เล่นจะได้รับในการเล่นหนึ่งครั้งมีค่าประมาณ ลบ ลบสี่สิบส่วนด้วยหก นั่นก็คือลบ หกจุดหกเจ็ด บาทนั่นเอง ลองตรวจสอบคำตอบดูนะคะว่าคำนวณได้ถูกต้องหรือยังนะคะ หรือผิดพลาดตำแหน่งหรือจุดไหนนะคะ แล้วลองแก้ไขด้วยตนเองดูนะคะ สำหรับข้อสุดท้ายนี้นะคะ เกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เหตุการณ์หนึ่งนะคะ โดยที่จะได้รับผลตอบแทนดังตารางได้เลยนะคะ มีทั้งกำไรเท่าทุนและขาดทุนนะคะ ซึ่งมีค่าความน่าจะเป็นของแต่ละกรณีไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากโจทย์ข้อนี้ค่ะ ต้องการทราบว่าค่าคาดหมายของนักลงทุนนี้เป็นเท่าใดแล้วคุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังจะต้องการอยู่นั่นก็คือเราจะคำนวณหาค่าคาดหมายของผลตอบแทนที่จะได้รับนะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะ พิจารณาเป็นกำไรหรือขาดทุนก็ได้นะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองคำนวณหาค่าคาดหมายของข้อนี้กันได้เลย ในเบื้องต้นนั้นนะคะ แต่ละข้อที่นักเรียนกำลังหาคำตอบ อย่าลืมว่าเราก็จะต้องกำหนดตัวแปรสุ่มก่อนว่าคืออะไรนะคะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้เราได้กำหนดตัวแปรสุ่ม x คือผลตอบแทน และอาจจะมองเป็นกำไรจากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของตัวแปรสุ่มก็แสดงได้ดังตาราง นั่นก็คือกำไร สองแสน นะคะ x ก็จะมีค่าเท่ากับ สองแสน หนึ่งแสนห้าหมื่น เท่าทุนก็คือศูนย์นั่นเองนะคะ ในขณะที่ขาดทุน หนึ่งแสน นั่นก็คือลบ หนึ่งแสน ซึ่งค่าความน่าจะเป็นของแต่ละตัวแปรสุ่ม x นั้นก็ โจทย์ได้กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วดังตารางนะคะ ภารกิจถัดไปนั่นก็คือเราจะคำนวณหาค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม x ดังนั้นนักเรียนก็จะต้องนำค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x คูณด้วยความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x ตัวนั้น นะคะ ดังนั้นเมื่อ x เท่ากับ สองแสน ค่าความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับ สองแสน คือ ศูนย์จุดสองสี่ ผลคูณของทั้งคู่จึงมีค่าเท่ากับ สี่หมื่นแปดพัน นะคะ ในขณะที่ x คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ผลคูณก็จะได้ดังตาราง นะคะ ไม่ว่า x จะเป็นศูนย์หรือ x เป็นลบ หนึ่งแสน นะคะ เมื่อเราคำนวณหาผลคูณระหว่าง x กับค่า p เรียบร้อยแล้วครบทุกคู่นะคะ summation หรือผลรวมทั้งหมด เราจึงนำผลรวม อขออภัยค่ะ เราจึงนำหาผลคูณทั้งหมดทั้งสี่จำนวนนี้มารวมกัน นะคะ ปรากฏว่าผลรวมดังกล่าวมีค่าเท่ากับ แปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนั่นเอง ดังนั้นค่าคาดหมายหรือค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนจากการลงทุนในครั้งนี้จึงมีค่าเท่ากับ แปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ มาข้อสุดท้ายแล้ว หวังว่านะคะนักเรียนแต่ละคนนะคะจะหาคำตอบ ได้ถูกต้องครบทุกข้อนะคะ แล้วมีความเข้าใจในการหาค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม ไม่ต่อเนื่อง ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจบ อี พี นี้แล้วนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยังมีอีกหลากหลายข้อที่น่าสนใจนะคะ รอคอยให้เรียนลงมือ คำนวณและหาคำตอบด้วยตนเองค่ะ แล้วพบกันกับ อี พี ถัดไปได้เลยนะคะ